Let's go!
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม How to Play Game วันนี้ผมจะมา ให้ดูอะไรที่มันแปลกมากใน channel ผม เอาเฮ้ย มันจะออกไปไหนเฮ้ย คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ล่าสุดที่ผม เอ้ย เดี๋ยวผมขอไปดูในนี่ ในนี่ อันนี้อ่ะ คือล่าสุดที่ผมลงไปเมื่อลงคลิปไปเมื่อ 12 ชั่วโมงก่อน แต่ถ้าเกิดผมลงไปอาจจะตอนนี้อาจจะสักประมาณ 10 อาจจะประมาณ 13 14 ชั่วโมงเลยมั้ง คือเหมือนแบบ <laughs> อะไรครับเนี่ย ช่างมันเถอะ คือเหมือนความนิยมที่คนดูเขาดูอะดูนะ map The ที่ทำเกี่ยวกับ The Map The Maze Runner คือคนมันดูเยอะ มันดูเยอะกว่าไอ้อย่างอื่นมากเลยครับ มันแบบคอนเทนต์อื่นมันคือ คอนเทนต์มันไม่บูมอ่ะ มันไม่บูมอ่ะ เออเนี่ยมันไม่บูม คือแบบ อ่ะเนี่ยคอนเทนต์ล่าสุดที่ผมทำปืน ทำเอฟเฟกต์สอนเอฟเฟกต์ปืน คน 13 คน แล้วก็ไอ้ Beast Slayer ก็ Beast Slayer ก็ 11 คนทำปืนใหม่ก็ 15 คน แล้วคนมาดูครับ เกี่ยวกับ The Maze Runner แม่งคนดูครึ่งร้อย เอ้ย แบบ 50 เกือบ100 คนอะไรก็มี คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคอนเทนต์อื่นมันไม่บูม เออพอไอ้รูปเพี้ยเนี่ยกูเริ่มหลอนตา คือมันไม่เออเชี่ยอย่าพูดบูมไม่ใช่เดี๋ยวมันขึ้นมาอีกนะไอ้สัส อ่ะเนี่ยครับมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนั้นเดี๋ยวมาบ่นแค่นี้แหละ คือมันไอ้เหี้ยเนี่ยคลิปเนี้ยเป็นประเด็นสุดแล้วดูด้วย คนดู 20,000 กว่าคน อะไร 36 คอมเมนต์ คนกดไลค์ 348 เยอะกว่าคลิปอื่นอีก เนี่ยดูคลิปแรกผม มาอันนั้นนั่นก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวไว้ดูท้ายคลิปแล้วกันว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงเกี่ยวอะไร เดี๋ยวมันจะขึ้นรูปโชว์ โอเคนั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย